ไปกันที่เรื่องของน้าแอ๊ด คาราบาวนะครับ ก็ล่าสุดโพสต์ข่าวน่ายินดี ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขของครอบครัวละกันนะครับ หลังลูกสาวคนเล็กน้องซีนณัชชาโอภาสกุลนี่แหละ โอภากุลขออภัยฮะ ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีเลยนะครับ โดยน้าแอ๊ด คาราบาวได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานวิวาห์อันอบอุ่นเลยของลูกสาวและลูกเขยที่พาครอบครัวเนี่ยบินไกลไปถึงสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ เพื่อมาจัดงานเขาบินมาผู้ชายเนี่ยพาครอบครัวมาที่ไทย เพื่อมาจัดงานแต่งที่ไทยนะครับจากอเมริกานะครับ พร้อมกับโพสต์ข้อความนะแอดบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องซีนและจอร์จที่ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากดูใจกันมาหลายปี ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อจอห์นและคุณแม่ซูซานกับครอบครัวของเจ้าบ่าว ที่มาไกลจากอิลลินอยส์ชิคาโก ขอให้เดินทางกลับอเมริกาด้วยความปลอดภัยและโชคดี ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งคนไทยและฝรั่งที่มาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยครับ อืม นี่ฮะก็เป็นฝั่งเป็นฝาไปเรียบร้อยแล้ว ลูกสาวนายแอดคนเล็กนะฮะ
แสดงความยินดีด้วย